สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะนักเรียนก็อยู่กับครูแก้วกนกการอีกแล้วนะคะในรายวิชานาฏศิลป์ค่ะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะและในวันนี้นะคะหน่วยการเรียนรู้ที่สามเรื่องการแสดงนาฏศิลป์ไทยค่ะ สำหรับผังสาระการเรียนรู้ที่ใช้ในเรื่องนี้นะคะดังที่ปรากฏบนหน้าจอเลยแต่ในวันนี้ค่ะหัวข้อที่เราจะเรียนรู้กันนั่นก็คือเรื่องโขนและละครค่ะ และสำหรับมาตรฐานการเรียนรู้ที่ใช้ในเรื่องนี้ค่ะก็คือส สามจุดสอง นั่นเองนะคะตัวชี้วัดที่ใช้ก็คือบอกสิ่งที่ตนเองชอบในการแสดงนาฏศิลป์ค่ะ และจุดประสงค์การเรียนรู้ที่ใช้ในเรื่องนี้ค่ะนั่นหมายความว่าเมื่อนักเรียนเรียนเรื่องนี้ไปแล้วสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำได้มีสามข้อด้วยกันค่ะนั่นก็คือ หนึ่ง อธิบายการแสดงนาฏศิลป์ไทยประเภทโขนและละครได้ สอง วิเคราะห์ประเภทการแสดงนาฏศิลป์ไทยประเภทโขนและละครได้และ สาม ค่ะชื่นชมและเห็นคุณค่าของการแสดงนาฏศิลป์ไทยค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะเข้าสู่การเรียนรู้ในเรื่องการแสดงนาฏศิลป์ไทยประเภทโขนค่ะเดี๋ยวเราไปช่วยกันสังเกตภาพแล้วก็หาคำตอบกันในลำดับต่อไปค่ะ ค่ะก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันสังเกตภาพแล้วก็ตอบคำถามครูกันก่อนเลยค่ะ นักเรียนเห็นภาพที่ปรากฏบนหน้าจอแล้วใช่ไหมคะลองช่วยกันสังเกตดูสิคะว่าจากภาพเนี่ยเป็นการแสดงนาฏศิลป์อะไร ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์นั่นเองนะคะเอแล้วนักเรียนเนี่ยรู้จักตัวละครใดบ้างคะ โอ้โหเก่งมากเลยนะคะหลายคนรู้จักหนุมานหนุมานคือตัวอะไรนะคะ ลิงใช่ไหมคะส่วนแล้วก็ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์คือตัวอะไรเอ่ย ยักษ์ถูกต้องเลยนะคะอ่าแล้วสิ่งที่สวมศีรษะของผู้แสดงนักเรียนลองดูสิคะว่าคืออะไร ใช่แล้วล่ะค่ะเขาเรียกกันว่าหัวโขนนั่นเองนะคะ เด็กๆคะแล้วการแสดงโขนเนี่ยมีลักษณะการแสดงอย่างไรคะ โอ้โหเก่งมากเลยนะคะก็คือเป็นการแสดงที่ใช้การรำการเต้นไปตามบทพากย์บทเจรจาของผู้พากย์นั่นเองนะคะแล้วนักเรียนสามารถชมโขนได้ทั่วไปหรือไม่เพราะเหตุใดลองบอกครูดูสิคะ แน่นอนเลยนะคะว่าเราไม่สามารถชมโขนได้ทั่วไปนะคะไม่ได้นะคะเพราะโขนเนี่ยเป็นการแสดงนาฏศิลป์ชั้นสูงของไทยที่มีเอกลักษณ์นะคะจะมีการแสดงให้ชมในพิธีหลวงหรือโอกาสสำคัญต่างๆเท่านั้นค่ะ ภาพถัดมาค่ะนักเรียนลองช่วยกันสังเกตดูสิคะการแสดงโขนนิยมแสดงเรื่องอะไรคะ โอ้โหเก่งมากเลยนะคะเรื่องรามเกียรติ์นั่นเองนะคะแล้วการแสดงโขนเนี่ยใช้วงดนตรีประเภทใดบรรเลงประกอบการแสดงเอ่ย ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะวงปี่พาทย์นะคะที่ใช้บรรเลงประกอบการแสดงนั่นเองค่ะนักเรียนก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการแสดงนาฏศิลป์ประเภทโขนไปแล้วนะคะทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันต่อในหัวข้อต่อไปนะคะการแสดงนาฏศิลป์ไทยประเภทละครค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนในเรื่องเกี่ยวกับการแสดงนาฏศิลป์ไทยประเภทละครครูก็มีภาพมาให้นักเรียนร่วมกันสังเกตภาพและก็ตอบคำถามครูกันก่อนนะคะ อ่านักเรียนคะจากภาพเนี่ยคือการแสดงเรื่องใดลองสังเกตลองวิเคราะห์ดูดีๆสิคะว่า จากภาพคือการแสดงเรื่องอะไรเนี่ย ยอดเยี่ยมมากค่ะเรื่องขุนช้างขุนแผนนั่นเองนะคะแล้วการแสดงในภาพเนี่ยมีลักษณะการแสดงอย่างไรเอ่ย ใช่แล้วล่ะค่ะก็คือลักษณะของการแสดงก็คือจะแสดงเป็นเรื่องราวนั่นเองนะคะซึ่งการแสดงที่ผูกเป็นเรื่องราวมีการแสดงบทบาทลักษณะต่างๆของตัวละครให้เหมาะสมกับเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมสังคมวิถีชีวิตหรือเรื่องราวต่างๆค่ะเขาเรียกว่า ยอดเยี่ยมมากค่ะเรียกว่าละครนะคะจำให้ดีเลยว่าละครก็คือการแสดงที่ผูกเป็นเรื่องราวนะคะ ทีนี้ค่ะเรามาดูกันต่อว่าประเภทของละครมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาร่วมกันหาคำตอบในลำดับต่อไปค่ะค่ะนักเรียนคะเดี๋ยวเรามาดูภาพที่ปรากฏบนหน้าจอกันก่อนเลยนะคะลองช่วยกันดูสิคะว่าจากภาพเนี่ยเป็นการแสดงละครเรื่องอะไร ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะเรื่องสังทองนั่นเองนะคะแล้วการแสดงเรื่องสังทองเนี่ยมีลักษณะการแสดงอย่างไรเอ่ย ใช่แล้วล่ะค่ะ ก็คือมีการร่ายรำประกอบการแสดงนะคะ ซึ่งละครที่ใช้การร่ายรำดำเนินเรื่อง มีบทขับร้องและดนตรีบรรเลงประกอบการแสดงนะคะ การแสดงละครลักษณะนี้ค่ะ เขาเรียกว่า ละครรำค่ะ ภาพถัดมาค่ะ นักเรียนเห็นภาพแล้วนะคะ ลองดูซิคะว่าจากภาพเนี่ยเป็นการแสดงละครเรื่องอะไร โอ้โห เก่งมากเลย หลายคนสังเกตได้จากใต้ภาพถูกต้องไหมคะ ก็คือละครร้องเรื่องสาวเครือฟ้านะคะ แล้วลักษณะละครร้องเนี่ยมีลักษณะอย่างไรเอ่ย ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ ก็คือเป็นการแสดงที่ดำเนินเรื่องด้วยการขับร้อง มีบทเจรจาประกอบด้วยค่ะ ภาพนี้ล่ะคะ จากภาพเป็นการแสดงละครเรื่องอะไร อ่า เก่งมากนะคะ เรื่องเวนิสวานิชนั่นเองนะคะ แล้วการแสดงเรื่องเวนิสวานิชอะค่ะ มีลักษณะการแสดงอย่างไรคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ก็คือแสดงตามบทพูดในบทละครนะคะ ซึ่งการแสดงที่ดำเนินเรื่องด้วยการพูดอย่างเดียว เป็นการแสดงที่มีฉากตามท้องเรื่องนะคะ แล้วก็แต่งกายตามสมัยต่างๆเหล่านี้นะคะ การแสดงละครลักษณะนี้ค่ะ เขาเรียกว่า ละครพูดนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปข้อมูลในเรื่องของการแสดงนาฏศิลป์ไทยประเภทละครกันค่ะ การแสดงนาฏศิลป์ไทยประเภทละครนะคะ ก็คือละครเนี่ยเป็นการแสดงที่ผูกเป็นเรื่องราว มีการแสดงบทบาทลักษณะต่างๆของตัวละครให้เหมาะสมกับเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับวัฒนธรรม สังคม วิถีชีวิต หรือเรื่องราวต่างๆค่ะ ซึ่งแบ่งออกได้เป็นสามประเภทดังนี้ค่ะ หนึ่ง ละครรำนะคะ ละครรำคืออะไร ก็คือการแสดงที่ใช้การร่ายรำดำเนินเรื่อง มีบทขับร้องและดนตรีบรรเลงประกอบการแสดงนะคะ ถึงเรียกว่าละครรำนะคะ ต่อมาค่ะ ประเภทที่สองก็คือละครร้องค่ะ ละครร้องคืออะไร ละครร้องก็คือการแสดงที่ดำเนินเรื่องด้วยการขับร้อง และก็มีบทเจรจาประกอบด้วยบ้างนะคะ และสุดท้ายค่ะ ประเภทที่สามคือละครพูดค่ะเด็กๆ ละครพูดคืออะไร จำให้ดีเลยนะคะ ละครพูดก็คือการแสดงที่ดำเนิน ดำเนินเรื่องด้วยการพูดนะคะ พูดอย่างเดียวเลยทั้งเรื่องนะ เป็นการแสดงที่มีฉากที่เปลี่ยนไปตามท้องเรื่องต่างๆ แล้วก็การแต่งกายก็จะแต่งตามสมัยนั่นเองค่ะ ค่ะ มาถึงช่วงของกิจกรรมคิดวิเคราะห์กันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะครูจะให้นักเรียนพิจารณาภาพค่ะว่าเป็นการแสดงโขนหรือละคร แล้วก็โยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้องค่ะ อ่า นักเรียนเห็นภาพที่ปรากฏแล้วนะคะ มีทั้งภาพและก็ข้อความเลย เดี๋ยวครูให้เวลานักเรียนคิดสักครู่ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาตอบไปพร้อมกันนะคะภาพแรกค่ะนักเรียนคิดว่าเป็นโขนหรือละครคะ เก่งมากเลยเป็นละครเนาะหลายคนเคยดูนะคะละครเรื่องนาคีนั่นเองนะคะต่อมาค่ะภาพที่สองนักเรียนคิดว่าเป็นโขนหรือละครคะ ถูกต้องเลยค่ะยังคงเป็นละครอยู่นั่นเองนะคะยอดเยี่ยมมากเลยแล้วภาพถัดมาล่ะคะภาพที่สามเป็นโขนหรือละครคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะเป็นโขนนั่นเองนะคะมีทั้งทศกัณฐ์และก็หนุมานซึ่งเป็นตัวละครในการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์นั่นเองนะคะภาพถัดมาค่ะเป็นละครหรือโขนเอ่ย ถูกต้องนะคะเป็นละครนะคะซึ่งจัดอยู่ในประเภทของละครร้องนั่นเองนะคะจากภาพที่ปรากฏอันนี้เขาก็นำภาพของละครร้องเรื่องสาวเครือฟ้ามานั่นเองและสุดท้ายเป็นละครหรือโขนเอ่ย เก่งมากเลยนะคะสุดท้ายก็คือเป็นภาพการแสดงโขนนั่นเองในเรื่องรามเกียรติ์นะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมคิดวิเคราะห์ของครูยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนค่ะร่วมกันวิเคราะห์ว่าการแสดงโขนและละครนะคะมีความเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะโดยครูมีข้อความที่ครูกำหนดให้นะคะแล้วนักเรียนก็นำไปเลือกเติมลงในแผนภาพความคิดค่ะ และนี่ก็คือ ภาพนะคะแผนภาพความคิดและก็ข้อความที่ครูกำหนดให้นะคะนักเรียนลองดูสิคะข้อความไหนที่มันควรจะเป็นโขนข้อความไหนที่ควรจะเป็นละครแล้วก็ข้อความใดที่เป็นสิ่งที่เหมือนกันครูให้เวลาคิดสักครู่ค่ะถ้าพร้อมแล้วลงมือคิดวิเคราะห์กันได้เลยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะเด็กๆโอ้โหหลายคนตั้งใจคิดวิเคราะห์กันอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวคำตอบกันค่ะว่าสิ่งที่นักเรียนวิเคราะห์มาจะตรงกับแนวคำตอบของครูหรือเปล่ามาดูกันค่ะ การแสดงโขนค่ะมีอะไรบ้างเอ่ยข้อความไหนบ้างที่เป็นการแสดงโขน อ่าใช่แล้วล่ะค่ะมีทั้งโขนเป็นนาฏศิลป์ชั้นสูงนะคะแล้วก็ผู้แสดงสวมใส่หัวโขนแสดงท่ารำตามบทพากย์บทเจรจานะคะในส่วนของละครค่ะก็คือเป็นการแสดงที่ผูกเป็นเรื่องราวแล้วก็แสดงตามบทบาทลักษณะต่างๆของตัวละครนะคะแล้วทั้งโขนและละครค่ะมีสิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือแสดงตามบทบาทของตัวละครค่ะยอดเยี่ยมมากเลย ค่ะเด็กๆคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปความรู้ความเข้าใจกันค่ะ โขนเป็นการแสดงที่ใช้การรำการเต้นนะคะไปตามบทพากย์บทเจรจาของผู้พากย์เป็นการแสดงนาฏศิลป์ชั้นสูงค่ะที่ผู้แสดงจะต้องสวมหัวโขนนิยมแสดงเรื่องรามเกียรติ์ค่ะ ละครนะคะก็คือการแสดงที่ผูกเป็นเรื่องราวมีการแสดงบทบาทลักษณะต่างๆของตัวละครให้เหมาะสมกับเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมสังคมวิถีชีวิตหรือเรื่องราวต่างๆค่ะแบ่งออกเป็นสามประเภทได้แก่ละครรำละครร้องและละครพูดนั่นเองค่ะ และสำหรับภาระงานชิ้นงานในวันนี้นะคะครูจะให้นักเรียนเลือกชมการแสดงนาฏศิลป์ไทยและเล่าเรื่องการแสดงที่นักเรียนชื่นชอบหนึ่งชุดการแสดงค่ะพร้อมทั้งอธิบายเหตุผลที่ชอบนะคะดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ อ่านักเรียนก็ดูนะคะการแสดงนาฏศิลป์ไทยที่นักเรียนชื่นชอบนะคะที่นักเรียนชมเนี่ยคือเรื่องอะไรก็เขียนใส่มาเหตุผลที่ชอบเพราะอะไรนะคะแล้วก็นักเรียนชมการแสดงนาฏศิลป์ไทยแล้วรู้สึกอย่างไรติ๊กมาค่ะแล้วก็การชมการแสดงนาฏศิลป์ไทยเป็นประจำเป็นการปลูกฝังค่านิยมหลักสิบสองประการในด้านใดบ้างนักเรียนก็ติ๊กมาได้เลยนะคะ โดยครูมีเกณฑ์ในการปฏิบัติดังต่อไปนี้ค่ะ และนี่ก็คือเกณฑ์ประเมินนะคะเกณฑ์การประเมินภาระงานชิ้นงานนั่นเองนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วค่ะขอเชิญนักเรียนลงมือปฏิบัติชิ้นงานกันได้เลยค่ะ โอ้โหหลายคนตั้งใจฝึกปฏิบัติกันอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะเด็กๆเก่งมากเลยทีนี้เดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมกันนะคะ การแสดงนาฏศิลป์ไทยค่ะเป็นการแสดงศิลปะที่มีความอ่อนช้อยงดงามเป็นการแสดงที่สร้างความสุขสนุกสนานให้กับผู้ชมและเป็นศิลปะวัฒนธรรมที่แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของชาติที่มีคุณค่าและควรค่าแก่การอนุรักษ์สืบไปค่ะค่ะนักเรียนก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการแสดงนาฏศิลป์ไทยประเภทโขนและละครแล้วนะคะครูจะให้นักเรียนค่ะนำเสนอผลงานของตนเองนะคะผ่านทางช่องทางออนไลน์ค่ะโดยเพื่อนและครูจะร่วมกันประเมินผลและก็ตรวจสอบความถูกต้องนะคะอีกทั้งยังจะให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะจากนั้นนักเรียนก็สามารถประเมินความพึงพอใจในผลงานของตัวเองเพื่อหาแนวทางในการพัฒนาผลงานของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นต่อไปได้อีกด้วยนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วขอเชิญนักเรียนนำเสนอผลงานกันได้เลยค่ะ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ เด็กๆหลายคนตั้งใจทำงานชิ้นงานออกมาแล้วก็นำเสนอออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะและวันนี้ค่ะครูก็มีตัวอย่างผลงานของเพื่อนนักเรียนมาให้ได้ชมกันด้วยนะคะเรามาดูกันค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างผลงานของเพื่อนนักเรียนนะคะการแสดงนาฏศิลป์ไทยที่นักเรียนชมคืออะไรเพื่อนตอบว่าการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนยกรบนะคะมีภาพประกอบสวยงามด้วยเนาะเหตุผลที่ชอบเพื่อนบอกว่าเพราะท่ารำอ่อนช้อยสวยงามเครื่องแต่งกายผู้แสดงงดงามยอดเยี่ยมมากเลยนะคะนักเรียนชมการแสดงนาฏศิลป์ไทยแล้วรู้สึกอย่างไรเพื่อนตอบว่าสนุกสนานเก่งมากเลยนะคะแล้วก็การชมการแสดงนาฏศิลป์ไทยเป็นประจำเนี่ยเป็นการปลูกฝังค่านิยมหลักสิบสองประการในด้านใดเพื่อนก็ติ๊กมาว่าเป็นการรักษาวัฒนธรรมนะคะแล้วก็ประเพณีไทยนั่นเองเก่งมากเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของการแสดงนาฏศิลป์ไทยประเภทโขนและละครไปแล้วนะคะเพื่อเป็นการวัดความเข้าใจค่ะวันนี้ครูก็มีกิจกรรมชวนคิดชวนตอบเพื่อเป็นการถามนักเรียนด้วยนะคะว่านักเรียนจะมีความเข้าใจมากน้อยเพียงใดเรามาดูที่คำถามคำถามแรกกันค่ะ นักเรียนคะจุดเด่นของการแสดงโขนคืออะไร จุดเด่นของการแสดงโขนคืออะไรครูมีตัวเลือกค่ะหัวโขน สร้อยคอ กำไลข้อมือนักเรียนคิดว่าอะไรคือจุดเด่นของการแสดงโขนคะ นับหนึ่ง สอง สามถูกต้องนะคะคำตอบก็คือหัวโขนนั่นเองที่เป็นจุดเด่นของการแสดงโขนเก่งมากเลยนะคะสำหรับใครที่ยังตอบไม่ถูกตั้งสติให้ดีเลยแล้วมาดูคำถามข้อถัดมากันค่ะ การแสดงประเภทใดที่มีการผูกเป็นเรื่องราว การแสดงประเภทใดที่มีการผูกเป็นเรื่องราว หนึ่ง โขน สอง รำ สาม ละคร นักเรียนคิดว่าข้อใดคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ปิ้งถูกต้องเลยนะคะการแสดงที่ผูกเป็นเรื่องราวก็คือการแสดงประเภทละครนั่นเองค่ะเก่งมากเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการแสดงนาฏศิลป์ไทยประเภทโขนและละครไปแล้วนะคะครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้ค่ะไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างถูกต้องนะคะและอย่าให้ความรู้อยู่แค่เพียงในห้องเรียนเท่านั้นนะคะนักเรียนสามารถรวบรวมผลงานของนักเรียนและก็ของเพื่อนนักเรียนนะคะนำไปไว้ในห้องสมุดไม่ว่าจะเป็นห้องสมุดของชุมชนหรือห้องสมุดของโรงเรียนก็ได้นะคะเพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้ให้กับผู้ที่สนใจศึกษาต่อไปได้อีกด้วยค่ะ พบกับครูแก้วกนกการได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ